แล้วก็เฮา สามสหาย
มาเลยต่อ
มาที่เรา ครับงานด่วนครับงานด่วนออกมานี่ครับมานี่แค่นี้ออกมานี่ เบิ่งเบิ่งช่างตีเสื่อมแบบนิ่งไงไอ้คนเสื่อมนี่นิ่งนะ
แก้แล้วเนาะ อะไร ไปทางไหนครับ อย่าให้มักจอยมีปืนนะนี่มันจะมาแน่ปืนวิเศษได้นี่ ไม่จอยขี่วิเศษไปสั่งได้ เห็นบ่อีสังเห็นบ่อีสัง
ไปเบิ่งแมวของอ้ายบ่
ไปเบิ่งเมียของอ้ายบ่
อันนี้เป็น ซี โอ ทู เสื่อมนะครับแต่ ซี โอ ทู นะครับ
ทางไหนคือไทยดูไทยนั่น
ยังไม่เห็นไงยังไม่เห็นนะ
มี
ซี โอ ทู
โยเนี่ยอยากกินน้ำดิเนาะ
เบิ่งห้อยเสื่อมไฟฟ้าเอานะครับ
แค่นั้นได้บ่แค่นั้นได้บ่ ลอยมาเลย
เบิ่งห้อยเสื่อมไฟฟ้าเอานะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน นี่แหละ
เบิ่งเสียงเครื่องเสื่อมนิ่งขนาดเลยนะครับคนเสื่อมนี่นิ่งขนาดเลยนะคุณนะ มือบ่ถึงเฮ็ดบ่ได้เด้มือบ่ถึงเฮ็ดบ่ได้นะ
หรือมันยังเขาไม่มีหลวด
จึงมาเตรียมไว้ มือบ่ถึงเฮ็ดบ่ได้แบบเบิ่งเนี่ยพุ่นเสื่อม
สวัสดีฮูเวิร์ดเฮ็ดบ่ได้
อืมตัวนี้ฮูเบิดเฮ็ดบ่ได้
พอแล้วพอแล้ว มันจะมาท่าดีซื่อ เดี๋ยวเราบ่หัวมันนี่ ฮะ
งานมื้อนี้ครับบ่มีหยังหลายครับคันนี้แหละครับ ออกมื้อนี้แล้วครับคันนี้ออกมื้อนี้เลย
นั่นน่ะ เอ๊ะโอ้ยเห็นลิ้นนี่ลีว่ามอนี่ว่ะ มาแล้วคุณท้ายมาแล้ว
มาอีดัง ครับคลิปนี้ขอฝากไว้นำด้วยครับอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ ทางช่อง YouTube ยนต์น้อยร้อยลีลานะครับ คลิปนี้ขออำลาไปให้เบิ่งเพียงเท่านี้แหละครับไปแล้วครับ